เอาพูดจริงเอาตบมือก่อนตบมือก่อน ใครอยากรวยสุดท้ายแล้วเสียงดังๆ และผู้โชคดีในรอบนี้ ล้อสเก็ตทนทานน้ำหนักเบาเพียง สองจุดสองห้า กิโลกรัม มีช่องใส่ของหลากหลาย ชิ้นที่สามกีตาร์โปร่ง
ไปไหนแม่ไปไหนไปไหนอ๋อพี่เอาสาม หยอกหยอกหยอก เอ เอ ชมโชว์การเต้นของคุณน้ากับน้องเชียร์นะครับ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุด น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ
หลงรักเธอ หลงรักเธอ หลงรักเธอ
แกะโดยองค์ชายจินจุ้ง ใช่ไหมโอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด องค์ชายจินจุ้ง